สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมา เปลี่ยนแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เนาะ <coughs> นี่นะครับ ยัวซ่า ซื้อมา สี่ร้อยห้าสิบ อืม เปลี่ยนเองเนาะ ขั้นตอนแรกก็ คือ รถผมมันมีอันนี้นะเขาเรียกว่า crash bar หรือว่า อ่าเขาเรียกกัน รอยกันอะไรนี่แหละ เบื้องต้นต้องถอดนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เข้ามาติดตามชมนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะอืม เดี๋ยว เอ้า ใช้หกเหลี่ยมเนาะ เขาเรียกอะไร หกเหลี่ยมเบอร์สี่เหรอ โทษที อืม เราต้องคลายน็อต หกเหลี่ยม คลายน็อตออกก่อนนะ มันจะมีอยู่สามจุดด้วยกันที่ ผมใส่ไว้อย่างเงี้ย อ่า โอเค จริงๆ ถ้าไม่มีตัวนี้นะ มัน มันแกะนี้ออกได้เลย มอไซค์ตัวนี้ก็คือเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนะ ปีสองพันสิบเจ็ด ก็ แบตเตอรี่มันจะอยู่ตรงนี้ เนาะ ปึ๊บ แน่น แน่นนิดนึง แน่นนิดนึง โอ้ย ไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตา ให้ดูให้ ดูว่าผม ถอดแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูกันยาวๆ จริงๆผมได้ ไปถ่ายตรงอื่น ไอ้ตรง นั้นเลยก็ได้นะ ที่ว่า แต่ว่าอยาก ถ่ายยาวๆไปเลยทุกคน มันฝืด มันฝืด อืม ก็ถอดน็อตนี้ออก โอ้ สนิม เดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำมันหยอดหน่อย ไขนี่ออกครบ จริงก็ เพราะว่าเปลี่ยน ไม่นานเนาะ ความจริงอะ แต่ว่านานแต่ถอดไอ้นี้เลย ถอดน็อตนี่แหละ <laughs> นานแต่ถอดน็อต อืม เหมือนมีสนิมอยู่ ลืบ โอ้ ดูนี่สนิมกิน ถอด คืออะไร ถอด จริงไม่ได้ถอดไฟนะแต่ว่าก็เดี๋ยววางไว้นี้ก่อน โอเค จริงที่ถ้ามันไม่มีตัวนั้นนะมันก็จะมีไขน็อตสองตัว อืม เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้แงะตรงนี้ แล้วก็ดัน เขาบอกต้องดันออกค่อยๆดันออกนะ เอ๊ะเห็นที่เขา เฮ้ย ดูใน ผมดูใน YouTube อะ แกะเพราะงั้นมันจะ มันจะสลักมันจะมีสลักอยู่ มือผมใหญ่ไปหรือเปล่า นะ สลักตรงนี้ อืม ที่มันสั่นเครือกรืดกรืดเลยเนี่ย นี่นะครับมาก็จะเจอตรงนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปก็จะไขน็อตที่ นะ อยู่ข้างในนี้เนาะ เห็นไหมเนาะทุกคนเดี๋ยว มาก็ขอขออภัยทุกคนนะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย เขาบอกว่าเนี่ยมันมีน็อตอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง คลายน็อตตัวนี้ออกนะ เพื่อจะเอาฝาครอบ ตัวแบตเตอรี่นี่ออก เนี่ย เนี่ยนะครับ น็อตก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาฝาครอบนี้ออก นั่นแหละ ชื้อเห็นไหม ก็ออกแล้ว แล้วเราก็ปลด อืมปลดตัวนี้นะครับ ขั้วบวก ไอ้ที่เห็นสายนี้คือสายไอ้นี้นะ ไฟสปอตไลท์ผมนะ ที่ผมพ่วงใส่ โอ้ย ขอขออภัยนะครับกล้องไปโดนกล้องมันสั่น นี่เห็นไหมเขา คล้องไว้ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็หล่นแล้วอันอันนี้ออกก่อน ชืบเสร็จแล้วก็ เขาบอกให้ขยับ ขยับแบตเตอรี่ออกมาเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับเพื่อให้เห็นน็อตตัว เขาเรียกอะไร อ่าขั้วลบ อืม เอา ไขขั้วลบออก เอามือคลายก็ได้ละมั้ง อืม ชื่อ นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้ เกิดปัญหา ขั้วบวกหนาขั้วลบบางจำได้ นี่แล้วก็ ดึงแบตเตอรี่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยกล้องก่อน ชืบหนานี่แหละ แบตเตอรี่ที่ติดรถก็ติดรถมานั้นก็ยัวซ่าเหมือนกันนะ <coughs> นี่นะครับ ช่างหน่อยอ่ะให้ ให้ ยัวซ่า แต่มันยังพอมีไฟอยู่นะเพราะว่าผมสตาร์ทติดอยู่แต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่ไง ใช่ ได้ผมก็สตาร์ทอยู่ เนี่ย ซื้อมาใหม่อ่ะ ก็มันมันแบตมันใกล้หมดไงก็เปลี่ยนดิ อ๋อนี่เดี๋ยวให้ดูคนได้ดู เดี๋ยวขอ ของเก่ากับของใหม่ มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะ เขาก็จะให้น็อตเนิร์ดอะไรมานะครับ นี่แหละ ดูไปยาวๆนะทุกคน อัดคลิปยาวๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ แกะออกมา ชืบเดี๋ยวผมขอ ตัวน็อตอันนี้น็อตลับ น็อตรับไม่ใช่น็อตลับนะน็อต จะมีน็อตลับ มีน็อตตัวเล็กเนี่ยเอาไว้รับรับ ใส่ไปในนี้ ก็ใส่เข้าไปที่เดิมก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวนะ ใส่ไปที่เดิม อึบ เอา มันร่วงอยู่นะ มันร่วงมันร่วง อ่ะ ชืบ ใส่น็อต เอาไว้ ก็ต้องหันหันออกมาอีก เดี๋ยวอันนี้ออกไว้ก่อนนะทุกคน ก็ยังหมายความว่ายังไม่ได้ใส่หมดนะแต่ก็เฉียงเฉียงก็มาก่อน ทั้งหน่อยใส่แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้ใส่ขั้วลบหรือบวกก่อน บวกก่อนนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นพอดีจังหวะช่างเขามานั่งเขามานั่งอะไร มานั่งทำอะไรก็ไม่รู้เนาะผมก็เลยถามเขา เขานั่งแอบอยู่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ นั่นนะคนนั้นนะครับ คือช่างหน่อยเนาะที่ผมตะโกนถามเมื่อกี้ ช่างหน่อย เนี่ยดูหน่อย เนี่ย หันมาดูดูหน่อยดิ เขาแอบอยู่ใต้ต้นไม้นะทุกคนเห็นไหม เขากำลังขมุกขมุ่นเลยนะ อ่ะ นี่เราก็จะใส่น็อตเข้าไป พร้อมกับสายอะไรเนี่ย สายไฟสปอตไลท์ เดี๋ยวลืม ที่รับน็อต ใส่ก่อนเนาะ ที่รับน็อตใส่ นี่ก็ขั้ว แค่นี้ก็อยู่แล้วโอ้ยหายเอ้ย สายไฟขาด เดี๋ยว ต่อใหม่
สั่นไป
ดีมันบางไป หงายท้องหงายไส้เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่า มันหลวมนิดนึงตรงนี้เดี๋ยว ออกก่อน อืมนั่นแหละ เวลานี้ไม่อยากหล่นนะ เห็นไหม ทีนี้จะหล่น ชืบ ก็เอาใส่น็อตไป เพราะว่าสายไฟทับไว้ละ ทับได้อยู่ นั่นแหละ โอเค ชืบ ครับ เรียบร้อยต่อไปมาใส่ขั้วลบ สักหน่อยดิ เดี๋ยวมันขาดอีก ดึงออกมานี้ก่อน ดึงออกมาเฉียงๆให้มันมาอยู่ข้างนอก อันนี้ก็ผูก เอา เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ทางนี้ก่อน เพราะรู้สึกว่า สายไฟมัน สายไฟมันเก่าแล้ว มันก็เลยหลวม มันก็เลยขาดอะ แล้วทำไมมัน ทำไมมันยากแฮะ จริงมันก็ไม่ควรยากขนาดนี้ ชืบ โอเค อันนี้มันหลวมเนาะสระเมื่อกี้ แต่ก็ไม่รู้จะ คลายออกก่อน เดี๋ยวทดสอบเปิดก่อน โอเค เดี๋ยวดิ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วก็ เราก็จะประกอบ เนาะ ฝาชุดอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ใส่ไว้เหมือนเดิม อืม โอเค อ่า แล้วดันเข้าไป ชืบ ก็ เข้าล็อกสลัก มันมีสลัก ไว้ตรงนี้ บางทีดูเหมือน ง่ายๆนะทุกคน <laughs> แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ มันก็ไม่ได้ยากหรอก ใส่น็อตนี่คืน โอเค โอเคขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิป นะครับการใส่แบตเตอรี่นะครับของเวฟร้อยยี่สิบห้า i ปลาวาฬนะ ตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับท่านใดที่จะทำตามก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจโดยการชมคลิปนะครับผม โชคดีมีเงินใช้ครับ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับผมเรียบร้อยใส่แบตเตอรี่นานและ